จากก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าที่นักร้องลูกทุ่งอย่างน้องกานต์ ทศนได้โพสต์คลิปในขณะที่เจ้าตัวกำลังทำความดี ช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามว่าสร้างภาพหรือเปล่า ทีมข่าวก็ได้เจอน้องกานต์ในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2565 ก็เลยยื่นไมค์ให้เจ้าตัวชี้แจงกับประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะ
เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจากที่เราไปช่วยคนตาบอดร้องเพลงครับพอดีว่าไปงานแล้วคราวนี้ไปเดินถนนคนเดินที่อุดรแล้วไปเจอผู้จัดการเจอก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเอ้ยมีคนตาบอดนะครับคนที่พิการทางสายตานะร้องอยู่ตรงนั้นไปร้องกับเขาไหมไปช่วยเขาไหมเราก็มองเอ้ยมองไปน่าสนใจนะเพราะว่าคือด้วยความที่ว่าเขาอยู่ในมุมค่อนข้างมืดมากคนเดินผ่านเขาไปเลยอย่างเงี้ยครับเขาไม่เห็นไอ้เราก็เลยไปร้องพอไปร้องเสร็จปุ๊บเราก็ถ่ายคลิปอะไรลงแล้วคราวนี้พอคลิปลงไปปุ๊บ คนดูค่อนข้างเยอะมาก คนดูเป็นไวรัลภัยข้ามคืนเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วคราวนี้ก็จะมีเสียงตามมาว่าเอ้ยสร้างภาพหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่า อยากทำจริงๆก็ทำไมไม่ทำแล้วก็ทำไปเลยไม่ต้องถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ คือส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะดี และผมก็อยากจะมอบ เขาเรียกว่ามอบคลิป ที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆลงโซเชียลอย่างเงี้ยนะครับ เวลา ลูกหลานเราเด็กๆมาเจอมันก็จะได้มีเขาก็จะได้ปลูกฝังในสิ่งที่ดีๆ อารมณ์ประมาณนี้เพราะว่าบ้านเมืองเราตอนนี้มันค่อนข้างที่จะแบบมีแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราถ้าการสร้างภาพของเรามันเป็นภาพที่ดีออกสู่สายตาประชาชนได้เราก็อยากจะทำครับ
ยังมีอีกประเด็นนะคะ เมื่อน้องกานต์ ทศนเดินเข้าไปแสดงความยินดีกับนุกธนดลแล้วก็ป๊ายปายโอริโอแต่ปรากฏว่าก็ได้ทักทายแค่หนุ่มนุกคนเดียว เห็นบอกว่าป๊ายปายเนี่ยเหวอเลย ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์ด้วยความไม่พอใจค่ะ แต่ล่าสุดนะคะป๊ายปายโอริโอก็ได้ออกมาแชร์โพสต์จากเพจคนลูกทุ่ง พร้อมชี้แจงว่าน้องเข้ามาจับมือปายก่อนคนแรกและพูดว่ายินดีด้วยครับ แต่ด้วยความที่ปายเป็นผู้หญิงก็เลยไม่ได้โอบกอด ด้านฝั่งของน้องกานต์ ทศนก็เข้าไปคอมเมนต์ทันทีว่าได้มีการชี้แจงไปแล้ว แต่กลัวเรื่องจะไปกันใหญ่ก็เลยปิดโพสต์เป็นส่วนตัวไปก่อนนั่นเอง
ขอบคุณครับผม โอเคฮะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ